เตรียมตัวสัมผัสประสบการณ์มือถือที่ล้ำสมัยกับ iPhone 17 Series แล้ว Copper White หรือ CPW ตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple รายใหญ่ในไทย ประกาศเปิดจอง iPhone 17 จำนวน 4 รุ่นได้แก่ iPhone 17 Pro Max iPhone 17 Pro iPhone 17 และ iPhone Air โดยสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ก่อนใคร โดยสั่งจองล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 เวลา 8 นาฬิกาผ่านร้านใน Studio by Copperware U Store by Copperware Tech House by Dust e f และร้าน Dot Life ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึงช่องทางออนไลน์ www.estudio.store และ www.dotlife.store แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์มือถือที่ล้ำสมัยนี้หรือไม่ แต่เดี๋ยวก่อนมีอะไรที่คุณควรทราบก่อนที่จะทำการซื้อบัตร Here's Where It Gets Controversial คุณคิดว่าราคาและคุณสมบัติของ iPhone 17 ซีรีส์นี้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจพลาดไปการเลือกรุ่นที่เหมาะสมกับความต้องการและงบประมาณของคุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุด and this is part most people miss. หาและตรวจสอบสเปคและฟังก์ชันของแต่ละรุ่นเพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ iPhone 17 Pro Max รุ่นเรือธงล่าสุดทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาพร้อมจอภาพขนาด 6.9 นิ้วสวยสดดีไซน์อลูมิเนียมชิ้นเดียวชิป A19 Pro กล้องหลัง 48MP ทั้งหมดแบตเตอรี่ที่ใช้งานนานสุดเท่าที่เคยมีมาพร้อม 3 สีสีเงิน สีส้มคอสมิกและน้ำเงินเข้มความจุ 256 GB 512 GB 1 TB 2 TB ราคาเริ่มต้น 48,900 บาท ในขณะที่ iPhone 17 Pro มา พร้อมจอภาพ 6.3 นิ้วดีไซน์อลูมิเนียมชิ้นเดียวชิป A19 Pro กล้องหลัง 48MP มีให้เลือก 3 สีสีเงิน สีส้มคอสมิกและน้ำเงินเข้มพร้อมความจุ 256 GB 512 GB 1 TB ราคาเริ่มต้น 43,900 บาท และสำหรับ iPhone 17 ดีไซน์สดใส 5 สีสันลาเวนเดอร์ เขียวเศษ ฟ้าหมอก ขาวและดำออกแบบทนทานยิ่งขึ้นด้วยจอภาพ 6.3 นิ้วสว่างขึ้น และด้านหน้าแบบ Ceramic Shield 2 กล้องหลัง 48MP ทั้งหมดกล้องหน้า Center Stage ชิป A19 มาพร้อมความจุ 256 GB 512 GB ราคาเริ่มต้น 29,900 บาท และสุดท้ายคือ iPhone อันนี้คือ iPhone ที่บางที่สุดเบาที่สุดเท่าที่เคยมีมาบางเพียง 5.6 มิลลิเมตรจอภาพ 6.5 นิ้ว Ceramic Shield ทนทานทั้งด้านหน้าและด้านหลังชิป A19 Pro ระบบกล้องฟิวชั่น 48MP และกล้องหน้า Center Stage มาพร้อมสีสีสวยสะดุดตา Sky Blue ทองอ่อน ขาวปุยเมฆ Space Black พร้อมความจุ 256 GB 512 GB 1 TB ราคาเริ่มต้น 39,900 บาทพิเศษสำหรับลูกค้า Copper Y ที่จอง iPhone 17 Pro iPhone 17 และ iPhone Air รับดีลคุ้มยิ่งกว่าไม่ว่าจะเป็น Trade in Extra เก่าแลกใหม่รับส่วนลดเพิ่มและเครดิตเงินคืนสูงสุด 6,000 บาท ซื้อเครื่องพร้อมอุปกรณ์เสริมขั้นต่ำ 2,500 บาท รับส่วนลดทันทีมูลค่า 500 บาท ผ่อน 0%สูงสุด 36 เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืน ผ่อนง่ายไม่ง้อบัตรตก Hub S Paylater หรือ Pay Next Extra รับส่วนลดแลกซื้ออุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำลดพิเศษ 20%เมื่อซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไป รับสิทธิ์แลกซื้ออุปกรณ์เสริม Apple ราคาพิเศษ สมาชิก Copper Member สะสมคะแนนและใช้คะแนนแลกรับ Belkin Magnetic Power Bank มูลค่า 1,990 บาท เฉพาะวันที่ 12 กันยายน 68 ถึง 14 กันยายน 68 เท่านั้นเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.istudio.store www.life.store และ Facebook Fanpage iStudio by Copper Ustore by Copper และ .life และถ้าคุณอยากติดต่อ หามข่าวสารตลาดทุนเพิ่มเติมคุณสามารถติดตามช่องทางมิติหุ้นได้ตามลิงก์ด้านล่างเว็บ https://www.mitihun.com/facebook https://www.facebook.com/mitihun YouTube https://www.youtube.com/mitihunofficial7770 TikTok www.tiktok.com/mitihun คุณคิดว่าดีลเหล่านี้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ คุณมีคำถามหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับ iPhone 17 Series ไหม มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในคอมเมนต์ด้านล่าง